สวัสดีครับ ในส่วนของ Monthly Strategy นะครับหรือว่าแนวโน้มตลาดหุ้นนะครับ ประจำเดือนมีนานะครับ เดือนนี้เราก็ว่าขึ้นก่อนอ่อนทีหลังนะครับ คือเท่าที่ดูแล้วมันจะเป็นเรื่องของ ในเดือนมีนาเนี่ยจะมีการประชุมของธนาคารกลางนะครับของ ที่สำคัญตลอดทั้งเดือนนะครับในเดือนมีนาเนี่ยวันที่10มีนานี่เป็นของสหภาพยุโรปนะครับก็ต้องลุ้นว่ามีมาตรการ QE เพิ่มขึ้นไหม วันที่14มีนานะครับเป็นเรื่องของทางญี่ปุ่นนะครับก็ต้องดูว่า มีความต่อเนื่องนะครับเรื่องมาตรการอัตราดอกเบี้ยติดลบนะครับรวมถึงมี QE เพิ่มเติมไหมนะครับกลางเดือน 15-16 มีนานะครับเราก็ยังคาดว่าการประชุมของเฟดเนี่ยเราคิดว่ายังไม่ขึ้นดอกเบี้ยในรอบนี้นะครับ เราคิดว่าเป็นเพราะว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยอาจจะเติบโตชะลอตัวอย่างที่คาดไว้นะครับส่วนผลอันหนึ่งนี่ก็เป็นการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนนะครับโดยดูจาก consensus ของบูมเบิร์กเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับขึ้นนะครับโอกาสหรือว่าความน่าจะเป็นที่เฟดปรับขึ้นเนี่ยมีแค่ 10% ในช่วงกลางเดือนนี้ในกลางเดือนมีนาครับวันที่ 23 มีนานี่เป็นของประเทศไทยนะครับเราก็คิดว่า ทางแบงก์ชาตินี่ก็ยังน่าจะคงดอกเบี้ยอ้างอิงไว้ที่ 1.5% นะครับแม้ว่าในส่วนของหนี้ภาคครัวเรือนยังสูงนะครับเป็นปัจจัยหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้กนง.เนี่ยยังไม่รีบร้อนในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอ้างอิงลงนะครับแต่แนวโน้มการดำเนินนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายนะครับ ของประเทศหลักๆนะครับอย่างเช่น BOJ ECB นะครับรวมถึงปัญหาภัยแล้งเนี่ย น่าจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยมากกว่าคาดนะครับน่าจะเป็นตัวแปรอันหนึ่งนะครับที่มีความเป็นไปได้ในการปรับลดดอกเบี้ย ในอนาคตที่มีความจำเป็นมากขึ้นนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่เรามองนะครับ เป็นตัวของไอ้ดัชนี Fear and Greed นะครับหรือว่าดัชนีดูวัดความกลัววัดความโลภของตลาดนะครับซึ่งถ้าเราดูเนี่ยตอนนี้เนี่ย เริ่มทรงตัวอยู่ที่ระดับกลางๆหรือว่า neutral นะครับหรือที่ระดับศูนย์นะครับ เดี๋ยวจะมีรายละเอียดรูปอีกทีเดี๋ยวจะบอกให้ฟังนะครับส่วนฤดูการปันผลนะครับตอนนี้ก็หุ้นเริ่มประกาศงบเข้ามาในช่วงนี้นะครับก็จะมีเรื่องของหุ้นปันผลเข้ามาในช่วงมีนาถึงเมษาก็น่าจะประคองดาวไซด์ของหุ้นได้นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย XD ของหุ้นใหญ่ๆบางช่วงอาจจะส่งผลกระทบต่อดัชนีระยะสั้นได้เช่นปตท.เนี่ยจะมี XD วันที่3มีนา Advance วันที่31มีนาเป็นต้น ในส่วนของ ดูต่อไปเนี่ยจะเป็นอาจจะดูว่าในเรื่องของการเมืองนี่อาจจะมองในเรื่องของการร่างรัฐธรรมนูญฉบับสมบูรณ์เนี่ยคิดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนปลายเดือนมีนานะครับอุณหภูมิการเมืองอาจจะร้อนแรงมากขึ้นนะครับเราคาดว่าตลาดนี้ยังคงผันผวนในระดับสูงนะครับอาจจะอิงทางบวกได้ในช่วงต้นนะครับของเดือนจากการเก็งกำไร QE ของยุโรปและญี่ปุ่นนะครับแต่คาดว่าการแรงกดดันทางเศรษฐกิจโลกเนี่ย ที่ฟื้นตัวอย่างอ่อนแอน่าจะทำให้อัพไซด์เนี่ยค่อนข้างจำกัดนะครับอาจจะถ่วงลงด้วย ความผันผวนของราคาน้ำมันในตลาดโลกนะครับและประเด็นการเมืองภายในนะครับกรอบการเคลื่อนไหวมองไว้ที่ 1,300 ถึง 1,375 และ 1,390 จุด กลยุทธ์นะครับก็ยังมองให้รักษาพอร์ตระยะสั้นที่ 40% นะครับจนกว่าดัชนียังยืนเหนือ 1,340 จุดนะครับจึงปรับพอร์ตขึ้นตามนะครับธีมเด่นๆของเราเรายังมองหุ้นท่องเที่ยว Beauty บำรุงราษฎร์นะครับหรือว่า S สปานะครับหุ้นที่ได้ประโยชน์จากโครงการภาครัฐนะครับถึงแม้ว่าช่วงนี้ข่าวการประมูลจะค่อยๆหายไปนะครับแต่เราคิดว่าในช่วงต่อไปตอนนี้ คิดว่าสุดท้ายรัฐบาลก็ต้องเข็นมาเหมือนกันนะครับยังไงก็ต้องเห็นงานประมูลมากขึ้นในปีนี้นะครับก็ยังมองใน2ตัวเช่นปูนใหญ่กับช.การช่างนะครับส่วนหุ้น Defensive ก็มองไว้เช่น Defensive กับพวกปันผลสูงๆก็อย่างเช่น Platinum นะครับ TKS และพฤกษานะครับและในเดือนมีนานี้ จะเลือกหุ้นเพิ่มราย จะเลือกหุ้นหลายตัวเพิ่มเข้ามามากขึ้นด้วยนะครับส่วนหุ้นในพอร์ตจำลองที่แนะนำเพิ่มเติมในเดือนมีนาเนี่ยก็จะได้แก่ตัว Mint SVI และตัว Top รูปนี้จะเป็น ลักษณะของบูมเบิร์กครับที่เป็น consensus ที่เขาว่าโอกาสที่เฟดจะปรับขึ้นนะครับอย่างงวดที่เราจะดูอยู่นี่คือ 16 มีนา59 ก็ 10% แต่ถ้าเรามองต่อไปเนี่ย chance ที่หรือว่าโอกาสที่จะปรับขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังดูจะเยอะกว่านะครับสำหรับกราฟถัดไปเนี่ยก็คือกราฟที่ผม คุยให้ฟังเมื่อกี้เป็นเรื่องของดัชนีความกล้าความกลัวนะครับคือตอนนี้เราอยู่ตรงกลางนะครับคือเส้นประ2เส้นเนี่ยแถบบนเนี่ยคือ เป็นช่วงของคนกล้ามากนะครับคือตลาดหุ้นเนี่ยจะ มีความมั่นใจสูงถ้าเส้นนี้มันขึ้นไปแตะข้างบนเนี่ยคือตลาดจะเป็นขาขึ้นแต่ถ้าเส้นลงมาข้างล่างเนี่ยเส้นปากข้างล่างคือทุกคนกลัวหมดนะครับไม่มีความมั่นใจก็คือตลาดหุ้นมันก็จะปรับลงแต่ตอนนี้ปัจจุบันเหมือนกับอยู่ตรงกลางครับ ยังไม่มีความมั่นใจมากพอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ได้กลัวไม่ได้มีความโลภความกลัวนะครับคืออยู่ในระดับกลางๆนะครับ สำหรับต่อไปนี่ก็จะเป็นหุ้นเด่นประจำเดือนนะครับซึ่งเราเลือกมา3ตัวนะครับ
สำหรับหุ้นเด่นประจำเดือนมีนาคมนะคะ ตัวแรกก็จะเป็นอยู่ในส่วนของตัว Minor International นะคะ หรือตัว Mint ตรงนี้เนี่ยได้ปัจจัยบวกจากในส่วนของอัตราการเติบโตที่โดดเด่นนะคะ ในระยะยาวเนี่ยช่วง 5 ปีข้างหน้าเนี่ยเรามองถึงเฉลี่ยอยู่ที่ 15-20% นะคะ โดยหลักๆแล้วส่วนใหญ่จะมาจากการเติบโตในต่างประเทศนะคะ ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนของยอดขายประมาณ 50% นะคะ แล้วก็ bottom line เนี่ยน่าจะ contribute มาในส่วนของตัวธุรกิจต่างประเทศถึงเกิน 55% ภายในปี 63 นะคะ ในระยะสั้นเนี่ยก็ถ้าดูในส่วนของธุรกิจหลักนะคะ ในปี 59 เนี่ยธุรกิจโรงแรมเนี่ยน่าจะได้สัดส่วน ที่ช่วยหนุนมาจากการ รวมผลดำเนินงานของ Tivoli เข้ามานะคะ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะคะ และนอกจากนี้แล้วตัว Mint เองเนี่ยก็จะใช้แบรนด์นี้นะคะ เป็นตัวโปรโมท เข้าไปในส่วนของตัวธุรกิจโรงแรมทั่วโลกด้วยนะคะ ในอนาคต อีกส่วนหนึ่งน่าจะมาจากในส่วนของตัวธุรกิจอาหารนะคะ ซึ่งการเติบโตหลักเนี่ยน่าจะมาจากในส่วนของตัว Minor DKL นะคะ ซึ่งเป็นธุรกิจร้านอาหาร Coffee Club นะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยในส่วนของธุรกิจอาหารน่าจะเห็นการเติบโตหลักนั้นอยู่ในประเทศนะคะ สำหรับราคานะคะ ก็ตัว Mint เองเนี่ยเราก็ ให้ราคาพื้นฐานอยู่ที่ 14.50 บาทนะคะ แนะนำซื้อนะคะ ในส่วนของตัว Mint ต่อไปนะคะอยู่ในส่วนของตัว SVI นะคะ ก็ได้ปัจจัยสนับสนุนจากการเข้าซื้อกิจการใหม่นะคะ ที่น่าจะต่อยอดในส่วนของธุรกิจในอนาคตนะคะ ส่วนธุรกิจใหม่ที่เข้าซื้อเองเนี่ย contribution ในปีแรกๆอาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่มองเห็นโอกาสในอนาคตเนื่องจากว่าในตัวธุรกิจที่เข้าซื้อเนี่ยก็อยู่ในโซนยุโรปก็คือในส่วนของตัวดิว เซนไดนะคะ ก็คือในส่วนของ ตัวนี้เนี่ยเขามีโรงงานอยู่ในแถบฝั่งยุโรปนะคะ ก็คือออสเตรียนะคะ ฮังการี สโลวาเกียนะคะ โดยยอดขายในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็อยู่ระดับ100 ล้านเหรียญต่อปีนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดิม ตัวธุรกิจนี้เนี่ยจะเน้นเฉพาะในส่วนของตลาดทางแถบเยอรมัน สวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็ออสเตรียเท่านั้นนะคะ อุตสาหกรรมหลักที่ contribution ในส่วนของตัวดีลนี้ก็คือในส่วนของงานในส่วนของอุตสาหกรรมแล้วก็การขนส่งนะคะ ซึ่งมองว่า สำหรับตัว SVI แล้วเนี่ยในอนาคตเนี่ย ก็น่าจะได้ปัจจัยบวกจากแผนการย้ายการผลิตนะคะ ออกไปเนี่ยก็น่าจะช่วยในส่วนของหนุนในแง่ของตัว earnings ในอนาคตด้วยนะคะสำหรับ SVI เองเนี่ยเราแนะนำทยอยซื้อนะคะ ราคาพื้นฐานอยู่ที่ 6 บาท ต่อไปนะคะเป็นอยู่ในส่วนของตัวไทยออยล์นะคะไทยออยล์ก็ในระยะสั้นนะคะจะเห็นว่าค่าการกลั่นยังอยู่ในระดับสูงนะคะถ้าดูสิงคโปร์ GRM ในช่วง quarter 1เป็นต้นมาถึงปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ระดับ 8.3 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงนะคะเทียบกับ ในอดีตค่าเฉลี่ยของปี 58 ที่อยู่ 7.7 เหรียญนะคะแล้วก็ ในปีนี้เองเนี่ยจะมีโรงกลั่นหลายแห่งนะคะที่มี แผนหยุดการซ่อมบำรุงนะคะโดยเฉพาะโรงกลั่นในประเทศนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็น่าจะช่วยหนุนในส่วนของตัวผลดำเนินงานของท็อปเองนะคะให้มีสัดส่วนการขายในประเทศสูงขึ้นนะคะ สัดส่วนที่ขายในประเทศสูงขึ้นเนี่ยก็จะส่งผลบวกต่อในส่วนของการทำ margin ในโรงกลั่นด้วยนะคะเนื่องจากว่าปกติถ้าผลิตแล้วก็ส่งขายต่างประเทศเนี่ยก็จะมีต้นทุนค่าขนส่งเข้ามานะคะ นอกจากในตัวมา ค่าการกลั่นที่ดูแล้วค่อนข้างโดดเด่นนะคะน่าจะสนับสนุนในส่วนของตัวผลดำเนินงานของโรงกลั่นซึ่งเป็นธุรกิจหลักของตัวท็อปเองแล้วนะคะก็ ปีนี้เนี่ยนะคะท็อปก็มีการ เริ่มในส่วนของโครงการลาบิกนะคะ ตัวลาบิกเนี่ยเป็น โรงงานที่เอาไว้ผลิตสารวัตถุดิบนะคะก็คือผลิตสาร LAB นะคะอันนี้เป็นวัตถุดิบสำหรับทำ ผงซักฟอกนะคะขนาดเนี่ย capacity เนี่ยอยู่ประมาณ 100,000 ตันต่อปีนะคะซึ่งปกติแล้วประเทศไทยเนี่ยเป็น net importer ในส่วนของสารตัวนี้อยู่นะคะ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยค่ะนอกจากโครงการลาบิกแล้วเนี่ยท็อปก็มีการ แผนนะคะที่จะเริ่มเดินเครื่องเชิงพาณิชย์ของตัวโรงไฟฟ้า SPP 2 โรงนะคะกำลังการผลิตเนี่ย239 เมกะวัตต์เข้ามานะคะแล้วก็จะเริ่มรับรู้ในส่วนของกำไรตั้งแต่ quarter 2เป็นต้นไปนะคะซึ่ง ประมาณ 20% ของ capacity ของโรงไฟฟ้าเนี่ย น่าจะถูก captive เข้ามาใช้ในโรงงานในกลุ่มของท็อปนะคะซึ่งก็จะเพิ่มความมั่นคง ในแง่ของตัวเชื้อเพลิงแล้วก็พลังงานเข้ามานะคะ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะรับรู้เป็นในส่วนของตัวรายได้ขายไฟที่จะถูกจำหน่ายไปให้ EGAT นะคะ โดยรวมแล้วนะคะทางฝ่ายก็แนะนำทยอยซื้อนะคะสำหรับตัวท็อปนะคะราคาพื้นฐานอยู่ที่70 บาทค่ะ
ค่ะก็มาภาพตลาดทางเทคนิคนะคะ จากภาพของเดือนนี้นะคะ เรามองว่าน่าจะเป็นเดือน ของการที่ขึ้นทดสอบแนวต้านสำคัญนะคะ ก็คือ EMA 200 สัปดาห์หรือว่าประมาณ 1,360 จุดนะคะซึ่งต้องมาลุ้นกันอีกทีว่าจะสามารถผ่านไปได้หรือไม่อย่างไรนะคะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยจากภาวะตลาดที่ดีขึ้นแล้วก็สัญญาณจากเครื่องมือหลักๆยังให้น้ำหนักในทางบวกนะคะเราก็มองว่าถ้าจะมีการปรับฐานจากการ test บ้างก็น่าจะเป็นเพราะว่าการปรับฐานจากภาวะ overbought ตามกราฟรายวันเท่านั้นนะคะลงมาเนี่ยก็ยังถือเป็นโอกาสรับได้นะคะโดยที่เราจะให้แนวรับไว้ที่ 1,320 กับ 1,300 จุดนะคะกรณีที่ ต่ำกว่า 1,300 จุดเนี่ยให้วางจุดถอยแล้วก็ออกมาดูจังหวะอีกครั้งหนึ่งค่ะ Stock View นะคะตัวแรกจะเป็นตัว BA นะคะตัวนี้เนี่ยจะเห็นว่าผ่านการปรับฐานนะคะที่สามารถยกโลขึ้นมาได้นะคะทำให้มีภาพของความเป็น up trend เกิดขึ้นนะคะหลังจากที่ช่วงปีที่แล้วเนี่ยราคา sideway กว้างๆมาตลอดนะคะแล้วก็เครื่องมือเนี่ยกลับมามีแนวโน้มอิงทางบวกนะคะคาดว่าจะทดสอบแนวต้านประมาณ 24.5 ถึง 25 บาทได้นะคะแนวรับ 22.50 บาทแล้วก็ cut loss ที่ 22 บาทค่ะ ถัดมาเป็น IRPC นะคะตัวนี้มีการขยับขึ้นขึ้นลงๆตามกรอบ Up Trend ได้ตลอดช่วง 6 เดือนที่ผ่านมานะคะ ล่าสุดก็มีการปรับฐานลงมาที่บริเวณเส้นแนวรับนะคะ คิดว่าน่าจะสามารถ rebound ขึ้นไปได้นะคะเพราะว่าเครื่องมือเริ่มฟื้นตัวนะคะแนวต้านก็คือช่วงแรกจะอยู่ที่ 4.60 บาทนะคะผ่านได้ก็จะเป็นการลุ้นทดสอบแนวต้านตาม trend line นะคะประมาณ 4.90 บาท โดยให้ช่วงแนวรับที่ 4.3 ถึง 4.2 นะคะแล้วก็ให้จุด cut loss ที่ 4.10 บาทค่ะ ถ้าท่านใดมีคำถามนะคะสามารถส่งมาทาง chat box ได้เลยนะคะ สามารถคีย์เข้ามาได้เลยนะคะทาง chat box ค่ะสามารถโทรมาสอบถามทีหลังทางฝ่ายได้นะคะสำหรับเดือนนี้ก็ขอปิดประชุมเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ